โอเคครับตอนนี้ครับเราคือเกม Forest นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า New Game เราจะมาเล่นโหมด normal กันนะครับผม เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรมาละ เมื่อกี้เรา ไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ โอ้โหเมาส์โคตรไวทุกคนแป๊บนึงนะ เฮ้ยทุกคนเรา มันอยู่ที่ไหนวะครับเนี่ย เฮ้ยหยิบอะไรมา โอ้มีขวานนะ เกมนี้มันเล่นยังไงโอ้กดแท็บเป็นการเปิดกระเป๋า เอ่อ อาหาร เฮ้ย เรากินอาหารบนเครื่องบินได้ด้วยเหรอทุกคน อ่ะเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ น้ำอัดลม โอเคนะเฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เก็บหมดอะ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรทุกคนเก็บมานะครับ วันนี้ เออ เรายังไม่หิวอะแต่ก็กิน มันมีให้กินก็กินไว้นะ กินแม่งหมดเลย ธรรมชาติ เสียงอะไรวะ เฮ้ย มีของเต็มพื้นเลยว่ะทุกคน ทุบเลย เฮ้ย ได้เสื้อผ้านาฬิกาสร้อยคอแหวนทองคำ ทุบเลย เฮ้ย กดที่ขวากันได้นะครับ อันนี้ก้อนหิน เฮ้ยเฮียแม่งเละเลยว่ะใส่เครื่องบินตก ก็น่าจะเครื่องบินตกเพราะตอนแรกอยู่บนเครื่องบินเลย ตัดต้นไม้โอ้โหได้กิ่งไม้นะครับทุกคน เฮ้ย ฟัน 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 โอเค เดี๋ยวผมคิดว่า เราสร้างบ้านแถวๆเครื่องบินดีไหมทุกคน คิดว่านะ เดี๋ยวเราลอง ดูแบบบ้านดีกว่า บ้านต้นไม้ไหนดูซิบ้านต้นไม้อะ ผสม ใช้เชือกหนึ่งเส้น เชือกกับผ้ารวมกันน่าจะได้เชือกอยู่นะคิดว่า โอเค ใส่เชือกไปทุกคน แล้วก็ไม้สามสิบห้าอัน น่าจะไม่ยากนะ ไม่ยากเท่าอันเมื่อกี้ ให้เลขนิดเดียวทุกคน โอเคขึ้นไปก่อนเลยจังหวะนี้ ก็มันนอนกันด้วยนะครับฝันดีทุกคน อ่า ธรรมชาติโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัดบ้านตัวเอง เดี๋ยวมาทำกองไฟดีกว่าทุกคน นี่พอดีนะทุกคน เอาไว้ตรง ตรงนี้แล้วกัน ขาดหินอีกสองก้อน แต่ตอนนี้เราหิว สแน็คเยอะ เราไปหาหินกันนะทุกคน การลูดลงไป อ้อยอ้อย หนึ่งก้อน แล้วก็ เก็บมาสองสาม สี่ ห้า หกได้ห้าก้อน โอเคทุกคน ปั๊บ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 จุดไฟ อ่าตอนนี้เราก็มีเตาไฟในบ้านแล้วนะทุกคน ไม่ต้องไปอยู่ข้างล่างแล้ว เฮ้ยอันนี้ที่รองน้ำฝน แต่เราต้องมีเต่าอะเราไม่มีเต่า อันนี้ที่ตากเนี้ย กดผิดไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราไป ผจญภัยกันดีกว่านะครับผม ไปผจญภัยฝั่งนี้ เลสโก กลับมาโอเคเห็นบ้านอยู่นะ ว่าทางนี้เป็นทิศใต้แน่ อาจจะมีทะเล มั้ง แค่เดา เฮ้ย จริงด้วยโอ้ผมมัน หล่อเท่เกียรติสมาร์ทซองนี้เฉียบจริงๆเลยว่ะทุกคน อึกอักอึกอักอึกอัก เฮ้ยทุกคน ปลา ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่มากทุกคน เราสับได้ไหม โอ้สับได้ อืมสับมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยสับแล้วเด้ง เยี่ยจูนได้หัวฉลาม ทำอะไรได้ทีเนี้ย เราเก็บของในกระเป๋าดีกว่าเราทุบกระเป๋าก่อนนะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นมีหลุมศพด้วยเหรอทุกคน ปึ๊บ มีเทปแล้วก็มี รูปภาพเรือ เรืออันนี้หรือเปล่า เฮ้ยเต่าอู้เจอเต่าพูดถึงเต่าแม่งได้เต่าเลยว่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอเค ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับผมขอกระดองด้วยนะครับอืม อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ทิ้งไปก่อน เฮ้ยเต่าอีกแล้วขออนุญาตนะครับ อืม โอเคครับผม อืม กระดอง เฮ้ยกระดองเต่า อันนี้ไม่มีไม่ได้ต้องเดาะมาโอเค เฮ้ยกระดองเต่าเต่าเยอะว่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเรือก่อนนะว่ามันมีอะไรให้เรา แต่ผมกลัวปลาฉลามอ่ะทุกคนแม่ง อย่านะ อย่านะอย่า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 มีอะไรอะไรเนี่ย แมกกาซีนกับเรือ มั้ง เฮ้ย เค้ก เฮ้ยรูปภาพอะไรอะเด็กหายเหรอ อะไรเนี่ยต้องมีคีย์การ์ดว่ะ เฮ้ยรูปภาพอีกแล้ว ดูไม่ออกว่ะทุกคน เฮ้ยเหรียญ เออดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้นะครับเขาจะชอบการกินข้าวมากเลยครับผมถึงกับขั้นต้องกินช้อนลงไปด้วยเลยนะครับผม เฮ้ยถังออกซิเจน เหี้ยของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง อุ้ยรูปภาพพี่อะไรวะ เหมือนจะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะแต่หลายๆขาเหมือนแมงมุมเลย โอเคเจอเทป นี่ตรงนี้เราหลับนอนได้เหรอทุกคน ดีจุง ดีจริงจริงปริงติงติงเลยเดี๋ยวเราหาที่หนีดีกว่าทุกคน จังหวะนี้ กิน snack กินโซดา หนึ่งสองสามฮึบฮึบฮึบ รีบกลับเข้าฝั่งเร็วทุกคน โอเค เหมือนว่าเราจะกลับถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะครับทุกคน แบบว่า ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะครับทะเลนี้มัน ทำอะไรผมไม่ได้อะโอ้ย sorry มือโดนไม้อันนี้ทำได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านเรากันดีกว่านะครับผมไปทำ ที่กองน้ำนะ ไม่ใช่ที่กองน้ำที่รองน้ำนะครับทุกคน อือจะได้มีน้ำกินทุกคน โอเคเรามาทำ สร้างไว้แถวๆนี้แล้วสักสองอันนะ อืมสร้างสักสองอัน หนึ่งอันตรงนี้ แล้วก็หนึ่งอันตรงนี้ กิ่งไม้ เดี๋ยวไปกระดองเต่ากันดีกว่าทุกคน เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นเรือทุกคนอย่าบอกอุ้ย โหบ้านเรานี่นอกจากจะใกล้ทะเลแล้วยังใกล้หมู่บ้านอีกนะทุกคน เดี๋ยวเราไปทักทายเพื่อนบ้านกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราถือของฝากก่อนนะครับเผื่อเขามี ประชาชนอยู่แล้วเราจะได้เอาของฝากให้เขาได้อย่างรวดเร็วนะทุกคน นี่เป็นเค้กนะครับอันนี้เป็นเค้กนะทำการจุดเทียนด้วยนะครับ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอู้เงียนซะด้วยเงียนซะด้วยแถวนี้ อุ้ย เสียงอะไร ออกมาสิครับ ผมไม่ได้มาทำร้ายพวกคุณครับ ผมเอาของฝากมาให้ด้วย ไม่น่ามานะทุกคน ขอ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เอาพัง ว่าเราให้มันจอมทำลายล้างจริง โอ้ย มีมีคนอยู่นะ แต่เขาน่าจะนอนหลับอยู่นะ เดี๋ยวเราไม่เป็นไม่รบกวนเขาดีกว่าทุกคน แล้วตรงนี้ก็มีคนนอนอยู่เต็มเลย สงสัยเมื่อคืนเขาต้องออกหากินกันอย่างหนักแน่เลยนะ ผมคิดว่า เออ เฮ้ย ตรงนี้มีกระเป๋าแอบ กระต่าย เฮ้ย มีผ้าห้อยอยู่ตรงนี้ โอเค ถ้วยรางวัล ทิ้ง เฮ้ย เจอถ่านไฟฉาย ปั๊บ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  เจอเศษผ้าด้วย โอเค เฮ้ย อันนี้เขานอนตากแดดเขาไม่ร้อนเหรอทุกคน ตรงนี้ต้องมีระเบิด อืม ต้องเอาระเบิดมาปลุกพวกเขาแน่เลยผมว่า เกมเราได้กิ่งไม้ไปแล้วทุกคน เอ้า ขวด ผ้า ผ้า ไม้ พัง พังให้หมด พังให้หมด เฮ้ย อันนี้เป็นปลา ปลาอะไรครับเนี่ย เออ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อุ้ย นี่ครับชาวบ้านมาแล้ว เดี๋ยวทำการเอาของฝากฝากให้เขาก่อนนะครับ ในเมื่อเรามาเยี่ยมถิ่นของเขานะ เราต้อง มีของฝากให้เขาด้วยนะทุกคน นี่เอาไป เอาไม่ใช่เออ ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราเจอเขาแล้วค่อยให้เขาใหม่ก็ได้นะ แล้วจุดเทียนวันเกิดให้เขาก่อน นี่จุดเทียนใส่เค้ก Come on อุ้ย อันนี้ก็เป็นปลานะครับ อันนี้เป็นปลาไหลนะ นี่เราตากปลาไหลนะ หมู่บ้านนี้น่าเป็นหมู่บ้านทำเกี่ยวกับการประมงนะครับทุกคน ไม่ได้มีอะไรนะแถวเนี้ย เฮ้ย ตรงนี้มีเชือก อ๋อ ตรงนี้มีผ้า เฮ้ย ตรงนี้ก็มีปลาไหลอีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้ อันนี้ก็น่าเป็นเชือกผูกเปนะ ผมคิดว่าเก็บไปก่อนแล้วครับ เฮ้ย เปลี่ยนชุด หล่อเท่จริงเลยเรา เดี๋ยวกลับฐานเราดีกว่าทุกคน อันนี้ขยับได้แล้วทุกคน อืม มึงล้มไปเลย เออ จบ โอเคครับ สำหรับเอ่อเกม The Forest นะครับ ใน part แรกนะครับ ผมก็ต้องขอจบ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูผมเล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้เราแวงหมดแล้วทุกคน